สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับพบกับผมเช่นเคยนพดลนะฮะเชียงรายขายที่ดินนะฮะตอนนี้เราอยู่เอ่อ บ้านจำหวายนะฮะตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็ไปดูที่นานะฮะมีบ่อปลาด้วยนะครับลูกค้า เหมาะสำหรับโคกหนองนานะอยู่ท้ายหมู่บ้านมีไฟฟ้าน้ำประปานะฮะสิบสองไร่นะฮะ ไร่ละสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะลูกค้านะ การเดินทางก็ใช้ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับผม อ่า ดอยลานนะฮะดอยลานแล้วก็แม่อ้อนะฮะอำเภอพานนะฮะ แปลงนี้การเดินทางก็มาจากถนนหนึ่งหนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะครับผม ก็แปลงนี้ห่างจากเชียงรายก็ประมาณสามเกือบเกือบสามสิบกิโลเมตรนะครับลูกค้านะ แต่แปลงนี้จะใกล้เขตอำเภอพานมากกว่านะครับผม อยู่บ้านจำหวายนะฮะ ไม่ไกลนะลูกค้านะฮะ ก็การเดินทางก็เป็นถนน ลาดยางนะฮะเดี๋ยวเราเข้าซอยไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้เราเข้าเขตบ้านจำหวายแล้วนะคะนะครับ นี่ฮะถึงแล้วครับบ้านเราจำหวายตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ หมู่สองนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ตรงหน้านี้นะฮะ เหมาะมากครับใครกำลังหาที่ดินนะสำหรับทำโคกหนองนานะฮะทำเกษตรนะฮะ ก็สามารถดูแปลงนี้ได้นะครับผม เลี้ยวเข้าไปไม่ไกลนะลูกค้านะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรมั้ง นี่ฮะ จะผ่านถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะฮะลูกค้า ไฟฟ้าก็มีนะฮะ มีร้านค้ามีชุมชนครับสาธารณูปโภคครบครันนะฮะ นี่ฮะถึงแล้วครับผมอยู่ทางด้านขวามือนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะเป็นยังไงนะครับลูกค้านะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะฮะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถนนกว้างนี่เนาะ อ่ะถนนกว้างกี่เมตรนะฮะ ห้าเมตรนะลูกค้าถนนกว้างห้าเมตรนะฮะลูกค้าเนี่ยเลี้ยวเข้ามาประมาณร้อยเมตรนะลูกค้านะ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปถนนคอนกรีตอีกนะฮะ ตอนนี้ขุดบ่อปลาได้กี่บ่อก็ สองบ่อนะฮะ เป็นทำนาได้กี่ครั้งนะ
นาในข้างเดียว
เป็นที่เนินนะลูกค้านะต่อไฟก็ประมาณร้อยเมตรเนาะ ท้ายนี่ก็มีบ้านคนนะลูกค้า
ถ้าเราทำนาออกครับ
เริ่มตั้งแต่ไหนวันไหนนะ สองไร่นะลูกค้านะ กว้างเหมือนกันนะครับ
กล้วยมันเหม็นหมด วัวนะ
อืมใช่ทั้งหมดนะ เนี่ยครับ นี่ใช่ทั้งหมดเลย เป็นที่ดินสุดซอยนะฮะ อยู่ท้ายหมู่บ้านเลย
ออกไปหั่นกับถนนดำน้อยเดียว
การเดินทางเข้ามาก็เป็นที่เนินนะลูกค้านะนี่ฮะ รถยนต์เข้าได้สบายเลยนะลูกค้า ถึงแนวแนวรั้วตรงนั้นใช่ไหม
ครับแนวรั้วต้นที่ต้นกล้วยครับ
อืม ตอนนี้ก็ทำนาอยู่ เขาขุดบ่อปลาไว้ตรงไหน
นู่นต้นต้นหญ้า
อืม
ที่ไหน
เป็นนาห้องเนาะ ไปมันได้กันนะเด้อ
อันนี้น้ำมันหัวหันมันนะข้ามข้ามมีหัวหันกับมีน้ำมัน
น้ำในหัว
น้ำมันจำไหลต้นเหมืองเนี่ยพอดี
อืม เอ๊ะแกทำนาอย่างในมีกับย่านี่
โอ้คนแก่ทำนะ
โอ้ เป็น เคลียร์ใหม่หน่อยเนาะ
อืม
ตั้งแต่รั้วรั้วตรงนั้นนะลูกค้านะเนี่ยรั้วอย่างเงี้ย
ลงไม้ไผ่
รั้วไม้ไผ่นะ
ยาวไปถึงนู่นอ่ะที่ ยาวไปถึงนู่นไอ้
เออ
ที่กระต๊อบนู่นแหละ
อืมถึงกระต๊อบเลยครับที่มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างในนะ
เออใกล้ๆนั่นแหละ
ถ้าตีปุ้นเข้าถึงนะ
มุม ถึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินอ้อมพุ่นได้
ตีบอลน่ะ ไปมันพอละ คือเป็นพื้นที่ดินกว้างมากนะลูกค้า ไร่ละสองแสนเจ็ดหมื่นบาทมีสิบสองไร่สี่ห้าตารางวานะครับ
บ้านรอบๆ
ไฟฟ้าก็มีเนาะ ไม่ไกลจากถนนหลักนะลูกค้า อันนี้ก็ใช่ที่เวิร์งนะนี่ใช่ไหมนี่ก็แม่นเนาะแต่น้าบุญใจเนาะ
ไปถึงไอ้หลังบ้านนะครับ
โอ้นานาก็แม่นนะ
เออแม่นนะครับไปถึงตรงหลังบ้านหลังสีส้ม
อ๋อ อันนี้ใช่ทั้งหมดเลยลูกค้าเวิร์งนานี่ใช่หมดเลย
ออกไปด้านนิดเดียวก็ถนนดำ
อ่า
ประมาณสัก ห้าสิบเมตรก็ถนนดำแล้ว
อ่า นี่ใช่เวิร์งทั้งหมดเลยลูกค้า คือเป็นคนแก่ทำทำนาเนาะ ทำนาแบบ ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช้สารเคมี
โอ้ยากขึ้นลกมากเลย อันนี้ก็เหมาะนะสำหรับทำทำอะไรอะ โคกของนาหรือจะสรรขายเนาะ
นี่ผมดินนิดหน่อยก็ได้แล้ว ถ้าถ้าถ้าเอาคันนาออก
อืม ล้อมรอบด้วยภูเขานะลูกค้านะ เอกสารสิทธิ์โฉนดนี่บ้านจำหวายหมู่สองนะครับตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาที่เจ้าของขุดไว้เนาะประมาณกี่งานอ่ะ ตั้งแต่ตรงนั้นนะครับนะ ยาวมานี่เลยนะครับ จนถึงต้นมะพร้าวนะฮะ จนติดบ้านหลังหลังสีขาวเลยนะนะครับนะ แล้วก็ล้อมมานี่เลย สิบสองไร่นะสี่สิบห้าตารางวาไร่ละสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะลูกค้า เอกสารใบเดียวนะลูกค้าโฉนดนะครับ สระอันนี้ขุดสระเจ้าของขุดสระไว้เนาะ
ถ้านี่นะสักสองงานเราพูดอย่างนี้เนาะ
อืม
เนี่ยป่ามี
นี่คือสระน้ำนะครับนะเจ้าของขุดไว้นะครับ
น้ำมีตลอดปีไม่แห้ง มันมีมีอีกลูกตัดแล้วมันมีข้างบน ตั้งแต่ถนนแล้วเนาะ
อืมไม่ไกลจากหนุนนะลูกค้านะ เดี๋ยวดูมีสองสระใช่ไหม ปลูกบ้านตรงนี้ก็ได้นะลูกค้านะเนาะ ถมตรงนี้นะ
ทำถนนเข้ามาแล้ว
ดึงไฟเข้ามา
ภูเขา
เออ
สวย
ทำโคกของหนองนาได้สบายเลยครับ มาดูบ่อที่สองกันนะฮะ
เนี่ยแกเอาบ้านของตรงนี้ปลูกบ้านตรงนี้ได้เลยเนี่ย
อันนี้คือบ่อที่สอง แกขุดเป็นสองบ่อนะครับ น้ำเขียวมากเลยครับน้ำดีมากเลยครับ บ่อนี้ไม่มีวันแห้งนะลูกค้านะ
ทำบอบอสานะ
อืม อันนี้ก็ถมเลยเนี่ยอ๋อดินจากขุดสระเนาะมากองตัวนี้ละ สามารถสร้างบ้านตัวนี้ได้เลยนะครับนะ มีปลูกผักสวนครัวแล้วเจ้าบนที่ไหนนี่
เจ้าแก อยู่ฝ่ายหา
เนี่ยนี่น้ำนะครับ การเกษตรต้องใช้น้ำหล่อเลี้ยงจากบ่อน้ำนะที่ซึ่งไม่มีวันแห้งนะลูกค้า
เนี่ยพี่ไปถึงคันเลยเลยตรงไปพุ่น
น้ำดีมากครับ ทำเกษตรได้เลยไม่ไกลจากถนนหลักนะฮะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะฮะ ไม่อ้อพานนะฮะ
มาตัดเนาะ งามม่อนงาเนี่ย
นี่ก็ อืม
โคลิงา
ปลูกทิ้งปลูกขวางเนาะแกเนาะ โอเคเดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันนะลูกค้านะครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.